สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำการเขียน Google Apps Script นะครับในการทำเว็บแอป โดยเราจะจัดนะครับอาจจะเป็นฟอร์มนะครับหรือว่าตารางนะครับ หรือนะครับเรามองอะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะกล่องนะครับให้อยู่ตรงกลางหน้าจอสวยๆนะครับโดยใช้ Bootstrap แล้วก็ CSS นะครับ เราจะมีวิธีการเขียนสคริปต์ยังไงนะครับให้ได้ตามต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ เพื่อจะไปทำสคริปต์สำหรับเว็บแอปขึ้นมา ไปที่ใหม่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติม แล้วก็ไปที่สคริปต์ของ Google App แล้วก็คลิกครับ จากนั้นโครงการไม่มีชื่อนะครับ เราก็คลิกตั้งชื่อขึ้นมาครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเป็นเว็บแอปนะครับ เว็บแอป แล้วก็เป็น Box Center ครับ นี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ สเต็ปแรกเลยให้เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันก่อนนะครับ ตรงนี้ my function นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันเป็น do get นะครับ do get แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับในฟังก์ชันพิมพ์ตัว r ลงไปเลือก return ครับเคาะวรรคพิมพ์ตัว h เลือก html service พิมพ์ dot ลงไป แล้วก็เลือก template from file ตรงนี้ครับ จากนั้นวงเล็บเปิดขึ้นมาพิมพ์เครื่องหมาย single quote ครับพิมพ์ชื่อไฟล์ html ที่เราจะใช้ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นคำว่า index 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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ dot evaluate ตัวแรกเลยครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะฮะ เสร็จแล้วเรามาสร้างฟังก์ชันที่ 2 ขึ้นมานะครับ ก็คือฟังก์ชัน include นะครับ ฟังก์ชัน include นะครับ แบบนี้นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ใส่คำว่าไฟล์นะครับลงไปนะครับ ชื่อไฟล์ file name นะ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ พิมพ์ตัว r ขึ้นมา return ครับเคาะวรรค html service dot แล้วก็เลือก html output from file ตัวนี้ครับ แล้วก็วงเล็บเปิดขึ้นมา copy file name นะครับ Ctrl C นะครับ เอามาใส่ในวงเล็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ dot get content นะครับ วงเล็บเปิดปิดโอเคนะครับ ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ ตรงนี้เราจะพิมพ์ได้อย่างคล่องเลยนะครับ 2 ฟังก์ชัน จากนั้นกดบวกครับ ไปสร้างไฟล์ html ขึ้นมานะครับ คลิก html นะครับ ตั้งชื่อ index index ขึ้นมากด enter ได้เลยครับ จากนั้นไปที่เครื่องหมายบวกครับ html อีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งชื่อว่า css ครับ กดปุ่ม enter นะครับ แล้วเราก็ลบสคริปต์ของนะครับ css ตรงนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วให้พิมพ์ style ขึ้นมาแทนนะครับ style นะครับ ตัวนี้นะครับ style แล้วก็ slash style นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ส่วนสไตล์นั้นเดี๋ยวจะพาไปเขียนโค้ดนะครับในรูปแบบ VS Code ออนไลน์นะครับ ข้อดีของการเขียนนะครับ VS Code ออนไลน์ก็คือ เราจะเขียนโค้ดน้อย เพราะว่ามันจะเอานะครับคำสั่งมาให้เราเลือกเอาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเขียนทุกตัวนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับได้ 3 ไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ การที่จะให้ CSS ตัวนี้ไปทำงานกับ index นะครับเราก็จะเอามาใส่ในส่วนของ head นะครับ เราจะต้องพิมพ์คำสั่งนี้เพิ่มเข้าไปนะครับเป็นการ include นะครับ ก็คือพิมพ์นะครับสัญลักษณ์น้อยกว่าขึ้นมาเครื่องหมายคำถาม asterisk เท่ากับครับแล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันก็คือ include นะครับ แล้วก็ในชื่อฟังก์ชันนี้ให้เราระบุชื่อไฟล์ลงไปที่เราจะนำเข้ามานะครับ อยู่ภายใต้เครื่องหมาย single quote แบบนี้ก็คือ css นะครับแล้วก็พิมพ์ css แบบนี้นะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมาย question mark และเครื่องหมายมากกว่านะครับ อันนี้จะเป็นการเรียกนะครับไฟล์ css นะครับเข้ามาทำงานกับไฟล์ index ตัวนี้นะครับนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ Bootstrap นะครับเข้ามาทำงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้คลิกไปที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็ไปที่ Bootstrap นะครับ อาจจะพิมพ์คำว่า cdn วรรค bootstrap ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคลิกคำว่านะครับ cdn bootstrap นะครับ เราก็ไปที่นะครับเว็บที่ชื่อว่าตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย official cdn of bootstrap นะครับ ไปตัวนี้เลยนะครับ เพื่อจะไป copy link นะครับของแบบ CDN ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน5.1.3 นะครับ เขาก็จะแยกเป็นนะครับ CSS JavaScript JavaScript Bundle นะฮะ เราก็เอา CSS กับ Java นี่แหละไปใช้นะครับ ตัวแรกก็คลิกตรงนี้ลงไป แล้วก็คลิกไปตรง HTML ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้งครับ เป็นการ Copy กลับมาที่สคริปต์นะครับ CSS เนี่ยนะครับ ก็เอามาไว้ในส่วนของ head นี่แหละนะครับ เราก็วางลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นไปเอาตัว Java มานะครับ ตรงนี้ก็มาที่ JavaScript ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกคลี่ลงมา แล้วก็ตรง HTML ตัวนี้คลิกครับเป็นการ Copy กลับมาที่นะครับส่วน head ของเรานะครับ เอามาวางต่อกันแบบนี้ได้เลย Ctrl V นะครับก่อน slash head เนี่ยนะครับวาง CSS กับตัวสคริปต์ Java นะครับของ Bootstrap ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ Bootstrap มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็นะครับบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะนะครับลองใส่ข้อความลงไปในส่วนของ body นะครับ เป็น h 2ครับ h 2 slash h 2นะครับ ใน h2 นี้เราจะให้แสดงข้อความว่าอะไรนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าตัวอย่างนะครับ การจัดกล่องให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้เสร็จก็ลองกดปุ่มบันทึกก่อนนะครับ กดปุ่มบันทึก แล้วก็รันตัวนี้ให้เป็น web app ครับ มาตรงนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกตรงนี้ครับ มาที่รูปฟันเฟืองนะครับ เลือกเป็น web app ครับ คลิกครับ ฉันเท่านั้นตรงนี้เปลี่ยนเป็นทุกคนครับเรียบร้อยการทำให้ใช้งานได้รอสักครู่นะครับ อันนี้เป็น step แรกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้คำสั่ง CSS นะครับ จัดกึ่งกลางนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ลิงก์ web app ที่ใช้งานจริงมาเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าท้ายสุดขวามือจะเป็น /exec เขาเรียกว่าลิงก์ใช้งานจริงนะครับ แต่ตอนนี้เราจะทดสอบครับงานของเราก่อนก็เสร็จสิ้นไปก่อน แล้วค่อยมาตรงนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้แล้วเลือกการทดสอบครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้นะครับลิงก์ /dev นะครับ ตอนสุดท้ายเนี่ย /dev แปลว่าลิงก์ทดสอบนะครับ แล้วก็คลิกลิงก์นี้เลยทดสอบครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ข้อความแสดงผลในไฟล์ index ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ แต่มันยังไม่ได้ตรงกลางอะไรตามที่เราต้องการเลยนะครับ เราจะต้องมาเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ในการเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับ ผมจะมานะครับใช้คำสั่ง css ตัวนี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้แต่ยังไม่ได้เขียนคำสั่งเลยนะครับ โดยจะนะครับให้ง่ายในการเขียนให้ไปเขียนใน VS Code นะครับ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้ง VS Code ทำยังไงนะครับ เราก็ใช้แบบออนไลน์ไปเลยนะฮะ โดยการเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วพิมพ์คำว่า VS Code นะครับ VS Code แล้วก็ .dev .dev นะครับ เข้าไปเว็บนี้เลยนะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับเขียน VS Code แบบออนไลน์นะครับ จากนั้นเราก็ new file ขึ้นมานะครับ เราอาจจะเขียนนะครับ แบบเอาไปใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ไม่สนใจแล้วก็ลบทิ้ง หรือเราจะเขียนแล้วก็เซฟเป็นไฟล์เก็บไว้ในเครื่องของเราด้วยก็ได้นะครับ เวลาไปใช้งานคราวหน้ามันก็จะสะดวก ถ้าเราต้องการจะเซฟเป็นไฟล์ไว้ก็ทำตรงนี้ครับ 3 ขีดไฟล์ แล้วเลือก Save As ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมาแล้วก็เลือกประเภทของไฟล์นะครับ เช่นผมต้องการไฟล์เป็นแบบ CSS อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งชื่อเป็นนะครับ box นะครับ box c box.css อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม save ไว้นะครับ เราก็จะได้ชื่อไฟล์ขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเริ่มเขียนนะครับส่วนเราจะให้พื้นหลังของเว็บเรานะครับ เป็นสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็พิมพ์คำว่า body ขึ้นมาก่อนนะครับ แค่เราพิมพ์ตัว b ขึ้นมาตัวเดียวนะครับ มันมีคำสั่งมาให้เราเลือกนะครับเราก็เลือก body ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกเอาเลยก็ได้นะครับ แล้วคำสั่งจะต้องเขียนภายใต้ปีกกาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดแบบนี้กด enter ลงมานะครับ พื้นหลังก็คือ background นะครับ พิมพ์ตัว b ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเขียน background แบบไหนนะครับในที่ผมใช้ background color ก็เลือกตัวนี้เลยครับ background color นะครับ จากนั้นเขาถามว่าจะเอาสีอะไรนะครับ เนี่ยเราจะใช้นะครับ สีที่เรามองเห็นคลิกเอาเลยก็ได้ หรือเราจะมานะครับเขียนรหัสเป็น sharp ff อะไรต่างๆ พวกนี้ได้เลยนะครับสมมติว่าผมจะระบุนะครับ พื้นหลังไปเลยนะครับ ผมก็เลือกสีอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการระบุพื้นหลังของเว็บของเรานะครับ background ขีด color ครับระบุสี จากนั้นนะครับผมจะระบุ margin นะครับ margin ก็นะครับกด enter เลยนะครับ0 px ครับไม่ก็คือให้มีค่าเท่ากับ0ครับระยะห่างนะครับของ margin นะครับ จากนั้นผมจะระบุ padding นะครับเป็น0เหมือนกันนะครับก็คือ0 px นะครับระยะจากนะครับเนื้อหานะครับเป็น0นะครับไปหาขอบนะครับ padding ทีนี้นะครับเราจะมากำหนดกล่องนะครับที่จะให้แสดงผลอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะต้องมากำหนดเป็นคลาสขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ ก็ dot นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ผมจะใช้คำว่าชื่อว่า center ขีด box นะครับ จริงๆเราตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ เราจะตั้งชื่อคลาสอะไรก็ได้นะครับ เวลาเขียนคำสั่งก็อยู่ภายใต้ปีกกาเปิดปิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับเริ่มจากผมจะเริ่มจากคำว่า min นะครับ min width นะครับความกว้างน้อยสุดกด enter นะครับ แล้วก็ระบุนะครับผมจะใช้เป็น 576 นะครับพิกเซลก็คือ px นะครับคำสั่งแรกคำสั่งที่ 2 กด enter ลงมานะครับ ทุกคำสั่งจะต้องนะครับมี semicolon นะครับจบบรรทัดเสมอนะครับ ในการเขียน CSS นะครับ จากนั้นครับผมจะเลือกเป็น position นะครับ position แล้วก็ position จะใช้เป็น absolute นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น absolute lute นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกจะเป็นสีส้มนะครับ เสร็จแล้วครับ ด้านบนนะครับก็จะเลือกเป็น top นะครับ top นี่ก็จะเอาสัก 50% ครับ left นะครับ 50% นะครับ เนี่ยข้อดีของการเขียน VS Code นะครับไม่ต้องพิมพ์ทุกตัวนะครับ พิมพ์แค่ตัว 2 ตัวมันก็มาให้เราเลือกนะครับ transform อย่างเงี้ยนะครับ transform เลื่อนเอาก็ได้นะครับ transform กด enter นะครับ translate นะครับ enter แล้วก็นะครับใส่ไปลบ 50% นะฮะ comma ลบ 50% แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับในกล่องนี้เราจะเอาใช้สีอะไรก็เป็น background นะฮะ background นะครับแล้วก็ระบุสีนะครับส่วนจะเอาสีขาวก็เป็น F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  3 ตัวก็เป็นสีขาวนะครับ จากนั้นกล่องนี้นะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เราอยากให้มุมของสี่เหลี่ยมมันมีความโค้งนะ เราก็ใช้คำว่า border ครับ border radius ตัวนี้นะครับ มีความโค้งเท่าไหร่ครับส่วนผมใส่ไป 10 พิกเซลครับ 10 px จากนั้นนะครับความสูงต่ำน้อยสุดนะครับ ผมก็เลือกเป็น min height นะครับ สัก 200 px ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์ครับเครื่องหมาย at media screen ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในสกรีนนี้นะครับเราก็จะนะครับพิมพ์ วงเล็บเข้าไปนะครับ ในตัวนี้ก็เป็น max ครับ max max ขีด width width นะครับความกว้าง colon ครับ ค่าก็คือ 576 px แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาชื่อนะครับ center box ตรงนี้นะครับอ่ะ copy 2บรรทัดนี้มาเลยก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ dot center box ปีกาเปิดนะครับ แล้วก็ min width ตัวนี้ระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับสัก 90%ครับ แล้วก็เคาะ enter ลงมาปีกาปิดนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเขียน CSS ด้วย VS Code นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราจะเอาไฟล์นี้ไว้ใช้งานแล้วก็เซฟไปเลยนะครับ3ขีดไฟล์แล้วก็เซฟบันทึกไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ผมจะเอาไปใช้ใน Web App นะครับใน Google Apps Script ก็ Ctrl A Ctrl C ไปเลย Copy โค้ดนี้ไปเลย แล้วก็มาที่ Style นะครับ slash style ตัวนี้ของเราก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่ไฟล์ index ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะใช้ Bootstrap นะครับในการ ควบคุมการแสดงผลตรงนี้นะครับ อยู่ใน body นะครับ ก็ div ขึ้นมานะครับ div นะครับ class เป็น container นะครับ tainer อย่างเงี้ยนะครับ div class container นะครับ แล้วก็นะครับ ปิดด้วย slash div div class container slash div นะครับ จากนั้นนะครับข้อความตัวนี้ครับเราก็จะให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เราก็ div อีกครั้งหนึ่งนะครับ div class เท่ากับครับ text ขีด center ครับ text ขีด center div class ไม่ใช่สิโทษทีนะครับ div class class text center นะครับโทษที control x ครับต้องมาอยู่ที่ h2 นะครับ เราจะให้ อยู่กึ่งกลางของ div นะครับ div ตัวนี้จะต้องเป็นการเรียกโทษทีนะครับ เป็นการเรียกนะครับตัวนี้มานะครับ center box ตัวนี้นะครับ control C มาเลยถ้ากลัวพิมพ์ผิดนะครับ เราก็บอกว่า div class นะครับ นี่เท่ากับ center box ครับเอาตัวนี้มาใช้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น h2 อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็เป็น slash div นะครับ slash div โอเค บันทึกดูนะครับ เมื่อเราเขียนคำสั่งแบบนี้นะครับดูซิว่า class ครับ center box ตัวนี้นะครับ อยู่ในคอนเทนเนอร์ของ Bootstrap เนี่ยนะครับ เวลาที่แสดงผลออกมานะครับ มันจะจัดกึ่งกลางเราไหมนะครับ เราจะมา refresh กันดูครับกด refresh เรียบร้อยนะครับ มาอยู่ตรงกลาง แต่สีพื้นหลังนะฮะ ทำอะไรผิดนะครับ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ถูกหมดอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นจากตัวนี้ครับบรรทัดที่ 5 include นะครับ มันไปอยู่ด้านบนนะครับ มันอยู่ด้านบนสุดนะครับ ผิดตำแหน่ง น่าจะผิดตำแหน่งนะครับ เดี๋ยว Ctrl X นะครับ มันต้องมาอยู่ครับ ข้างล่างสุดนะครับ ก่อน slash head นะครับ CSS ตัวนี้นะครับ โอเค ขอบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็นะครับ ขอ refresh หน้าจอนะครับ มาแล้วนะครับ จริง ๆ ด้วยนะครับ อ๋อผิดตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ผิดตำแหน่งนะครับเราจะได้เป็นบทเรียนไว้นะครับ ว่าจะต้องนะครับ อย่าไปอยู่ด้านบนสุดต้องอยู่ก่อน slash head นะครับ CSS ตัวนี้นะครับ เมื่อเราจัดกล่องกึ่งกลางแบบนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปในกล่องนี้นะครับ สบายแล้ว มันก็จะจัดกลางหมดเลยนะครับ สมมุติว่านะครับเราไปนะครับ เราไปหาตัวอย่างใน Bootstrap ก็ได้นะครับ เข้าไปที่เว็บ Bootstrap นะครับลองเข้าไปที่ เว็บ Bootstrap นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Doc นะครับ เมนู Doc อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปที่ Form ไปที่ Form นะครับ แล้วก็ไปที่ Form Control นะครับ แล้วก็ไปในส่วน Layout โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างฟอร์มมาวางดูนะครับ เดี๋ยวหาฟอร์มที่สวยก่อนนะครับแล้วก็ลองเลือกดู แบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งว่าเราจะมีฟอร์มนะครับ เราจะให้ฟอร์มนี้ไปอยู่ตรงกลางจอนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ Copy โค้ดทั้งหมดเลยนะครับ form class พวกนี้ Copy ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่นะครับตัว index ของเรานะครับ แล้วเราก็มาตรงนะครับบรรทัดตัวอย่างการจัดกล่องให้ตรงกลาง H2 นะครับ เอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงนี้กดปุ่ม Enter ลงมานะครับ จากนั้นเราจะสร้างแถวขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ div นะครับ class ครับ row นะครับ div class row เสร็จแล้วก็ครับ slash div slash div เข้าไปตรงนี้นะครับ มีแถวก่อนนะครับ พอมีแถวเสร็จก็ ใส่คอลัมน์เข้าไปข้างในอีกนะครับ ก็คือ div เหมือนกันนะครับ class นะครับ แล้วก็ col นะครับ ใส่คอลัมน์เข้าไป 1 คอลัมน์ก็พอนะครับ จากนั้นก็ครับ slash div เหมือนกันนะครับ slash div แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มี row กับ col ครับ จากนั้นเราก็นะครับวางฟอร์มลงไปตรงนี้เลยครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็มาลอง refresh ดูครับว่าฟอร์มมันจะอยู่ในกรอบตรงกลางตามนี้หรือเปล่า refresh ดูครับ เรียบร้อยนะครับ มาอยู่ตรงกลางนะครับ แต่นะครับปรากฏว่านะครับข้อมูลฟอร์มเนี่ยมันจะอยู่ติดกันกับขอบนะครับ อยู่กับ border แบบนี้นะครับ เราจะให้มันห่างออกมาจากขอบนะครับ เราจะทำยังไงค่าจากขอบนี้เข้ามาเขาเรียกว่าค่า padding นะครับค่า padding มันก็จะมี padding แนวนอนนะครับ ก็คือแกน x นะครับ กับ padding แนวตั้งก็คือแกน y นะครับ เราก็จะมาเพิ่มคำสั่งลงไปใน row ของเรานะครับ บรรทัดที่ครับ 14 นะครับ div class row ครับ เราก็เอา cursor มาต่อจาก row เคาะวรรคครับ padding ตัวย่อก็คือตัว p นะครับ แล้วก็แนวนอนก็คือแกน x ก็คือ px นะครับ แล้วก็ใส่ขีดเข้าไป เราจะให้ห่างมากห่างน้อยก็ใส่ตัวเลขเข้าไป อย่างเช่นนะครับ 5 อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับ padding แนวตั้งก็คือ y นะครับแนวตั้งก็คือบนล่างนะครับ บนกับล่าง ส่วน x นี่คือซ้ายกับขวาครับ py ห่างจากบนจากล่างเท่าไหร่สมมติว่าให้เท่ากันก็คือนะครับ py 5 อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh นะครับ ว่ามันจะขยับเข้ามาไหมครับ refresh ดู อ้าวเรียบร้อยนะครับ สวยงามแล้วนะครับเนี่ยครับขยับมาแล้วนะครับ บน 5 ล่าง 5 นะครับ ส่วนข้อความนะครับตัวนี้มันไปอยู่ติดกล่องเราก็อาจจะย้ายตำแหน่งมันครับ ตัวข้อความแล้วก็เอามาไว้ใน row เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ย้ายมันมานะครับ Ctrl X นะครับ ก็เอามาไว้ใน row เลยนะครับ ก็คือนะครับมี row นะครับ มีคอลัมน์ นะ เราก็วางลงไปแบบนี้ครับ ให้มันเป็นหัวมันเนาะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ ลอง refresh ดูใหม่ครับ ได้แล้วนะครับ สวยงามแล้วนะครับ ข้างบนนะครับห่าง 5 ข้างล่าง padding ห่าง 5 ซ้าย 5 ขวา 5 นะครับ หรือถ้าเราต้องการให้บนล่างมัน ไม่ถึง 5 เราก็ลดตัวเลขลงครับ อย่างเช่นนะครับ บนล่าง py ไม่ต้องการถึง 5 เอาแค่3ครับ ระยะห่างนะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ สวยงามแล้วครับเห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้นะครับ บนล่าง นะซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาจะเอา นะครับ หรือจะได้ 3 หมดเลยก็ได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนตัวเลขดูนะครับ ต้องลองใส่ตัวเลขดูว่าเราชอบประมาณไหนนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ ลอง refresh ดูครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการจะแสดงผลในเว็บแอปของเรานะครับ ให้อยู่ตรงกลางครับแบบนี้เลยครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ หรือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการ จัดกล่องให้อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีหลายวิธีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆ วิธีนั่นเองนะครับ ยังไงก็นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดทั้งหมดนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ